ขอเสียงปรบมือต้อนรับคณะกีฬาชิงชนะเลิศระหว่างทีมศิษย์เก่าทรัพย์สมบูรณ์และ วี ไอ พี ทรัพย์สมบูรณ์ค่ะ ยินดีต้อนรับคณะนักกีฬาลงสู่สนามอย่างเป็นทางการนะคะวันนี้ทีมศิษย์เก่าทรัพย์สมบูรณ์มาในเสื้อสีม่วงและ วี ไอ พี ทรัพย์สมบูรณ์มาในเสื้อสีชมพู นำทีมโดยไอ้หนุ่มถุงเท้าสีชมพู คุณครูเกิดเกียรติว่าถูกใจนะคะ นักกีฬาสัมผัสมือกันเพื่อเป็นการเคารพนะคะ
คอยวันละหลายปีผ่าน ดอกจานมาแล้วกะลนถึงคนนักแล้วกะห่างห่างห่างกันเสพอแค่ตลอดทางเป็นทางทาง อดีตรักจนจาง สังหารอาย
คนภาคนี้ไปไหนนะครับภาคนะครับ ยอดเลยครับ ภาค
<laughs> เป็นการส่งบอลแรกนะคะจากทีมศิษย์เก่าและโอ้ยสมรักเซฟได้นะคะจับที่ครูเซครูเซส่งไปที่คุณครู
อยู่แล้วอยู่
คุณครูคุณครูส่งที่
ขอบพระคุณครับ
ใจเราอยากเจอบ่หักไอเลยแต่บันแต่กี่นั่นคือว่าบ่มีเขาคอยเป็นเงาอยู่อ่อนใจไว้แพ้ปานไหนก็ว่ามีเขานั้นก็ปันใจให้พี่เขากินจังดีคือเจ้าบ่หักเลย
ประชาสัมพันธ์ไปที่ครูเกิดเกียรตินะคะ ถ้าที่เต็นท์กองอำนวยการมีไมค์
นา
ช่วยจับไมค์หน่อยนะคะ
เจ็บอีนี้คืออายจากเก๋ จักเสียแล้วได้ จนถึงวันตายยังจำคำนั้นรักเธอ
โอ้ย
เจ้าก็ขอให้อายตั้งใจ
เฉียดข้างประตูไปนะคะสำหรับราชพล
หาใหม่ ฮักก็จืดแน่เด้อ อายบอกเคยลืมเธอรู้ตัวเสมอรักเธอไม่มีเปลี่ยนใจ
เบอร์สี่ของศิษย์เก่าจับลูกได้นะคะ
ขอ
ครูเปลจับลูกแล้วครูเปล
ชาตินี้บ่มีแน่นอนสาธุตลอดชาติไม่มีจริงถึงว่านมสิ่งสักสิ่งช่วยมีใจด้วยให้ตรงกันกับพี่จะเจ็บเป็นสี่ความช้ำอย่านำมา เจ้าหากอายได้บอก ขอให้อายได้เป็นคู่ครอง สายตาเธอหันมามองหากอายมาปองเป็นคู่ครองของเธอ กาวิวรเทียบไทยเทวาภาวนาขอให้เราได้เจอ สายแนนขอให้อายและเธอ ทักกันในเรือทักกันชั่วฟ้า มาลาย ว่า มันไกล โก มากมายยิ่งนักทางไม่หักแต่เจ้า ใจลายก็ลืมได้เลย ใจเอ๋จะมาถึงวันนั้นยืนยันหักเจ้าบ่นายชาตินี้เป็นไปบ่ได้หามองสองบ่มีห่วงใจเพียงบางชาติไม่ขอให้หักสองบางชาติไม่ คือสูดหัวใจ บอกไม้มา เอ
ยังไงลูกนี้ และยังไงจะเป็นประตูหรือไม่และโอ้ยสมรัก เซฟลูกนี้ได้นะคะ
รักก็บอกสัมผัส พบกันก็มาเนิ่นนานยังห่างไกลกันทุกวันส่งไลน์ไปหาคอยถามไทยที่เขาและไปที่ใจสั่งมามีใจก็บอกไอ้ภาษาโอตฟ้า รักมาตรง
โอ้โห เข้าไปที่ข้างประตู
ลงใจไว้เธอบันใจก็โดนเดียวหูบอคงใจไว้เธอบันใจก็โดนเดียวหูบอโอ้ยรอคำมาหักจากเขาเธอโบยนะ รอไปนั่งเป็นอย่างแกน้อยสาวเป็นประจันก็โหในใจได้ก่อน ยอมรับสาว่าหากอายสารภาพหัวใจอย่ามัวแต่แก่งอาการ ใจคนลึกมันลุ้นอยู่ทุกวันอยากได้ยินว่ารักกัน
จ่ายมาทางซ้ายอยู่ที่เบอร์สิบเจ็ด
ขอบคุณมากค่ะ
ล็อกจังหวะนี้ไปไม่ได้ไม่ผ่านยัง บางเอาและจ่ายขึ้นหลังไป
ไอ้บ่มีไผไว้เพื่อสับรองผู้เดียวแก่นแก่นที่รอเพียงเจ้ารับรอง
เปลี่ยนไปทางกาขวาเล่นวัตถุ ไม่ทันบอลออกไปก่อนเป็นทางด้าน
ฮักกันก็บอกกันได้ล่ะฮักกันก็บอกกันได้ล่ะ
เอพีส้มสมบูรณ์
ว่าค่อยๆละข้างหูกระได
จะพาออกซับมะนาวอย่างเดียวนะตอนนี้ไปแล้วไปแล้วจังหวะนี้มาแล้ววีพีตัวสกัดจัง บอลทะลักไปถึงผู้รักษาประตู ยกมือบอกว่าขออีกห้าคน
เจ้าภาพขอสองเพลงนี้เจ้าภาพที่ร้องเองบอกครับหรือจังไหน
เป็นการทำขึ้นมา ของทางศิษย์เก่า วันเบอร์สิบเจ็ดว่าไงมองจ้องยังล็อกหนึ่งจังหวะ
ผลงานกำลัง
จะชิงวัตถุยิงจังหวะนี้โอ้ย อย่างใดฮะ จะย้อนขึ้นไปที่ผู้รักษาประตู จะไปทางด้านขวามาโดย พัดมาจังหวะ ยิงไม่เข้าครับเบอร์ห้าเราก็ไม่ได้ลงครับ ยกจังหวะนี้ยิงไกล การล็อกยิงโดย วี พี ส้มสมบูรณ์ ล็อกยึกยัก มาทางด้านเบอร์สี่ของศิษย์เก่า ยังไปไม่ได้เล่นกันอยู่ ถ้าไม่เข้าคือไม่ไม่ได้ลงหลายตัวเลย โยนยาวมา เอ้าหาบอลไม่เจอกรรมการเป่าฟาวล์ ว่าหัวแฉะกันไปนะฮะ หัวหัวนี่แหละครับ อีเบอร์สี่มอง ยิงตัวเดียว เป็นประตูแล้วครับ เก่า ทรัพย์สมบูรณ์แล้วครับออกนำ วี พี ทรัพย์สมบูรณ์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ เบอร์สี่มอง ยิงตัวเดียว เป็นประตูแล้วครับ เก่า ทรัพย์สมบูรณ์แล้วครับเปลี่ยนสกอร์ให้ด้วยนะฮะน้องฟาแรงนะฮะ คำสั่งของพี่ชายนะครับ ถามหาบอกว่าไปเสียบมัน มาโผล่อยู่นี่ได้ไงฮะ ขอเสียงปรบมือให้กับฟ้าแรงนะครับไอ้หนุ่มหมอนสี่คนนี้นะฮะโอ้โหตอนนี้เรียนอยู่ที่วังน้ำเย็นนะครับ ยังเรียนอยู่ นะครับ ยังผ่อนผ่อนยังไม่เสร็จนะฮะคนนี้ เป็นการขึ้นเกมของ วี พี ส้มสมบูรณ์มองยกมา ไม่ผ่าน ทางศิษย์เก่ายังไป แต่อยู่ที่ ยังเป็นศิษย์เก่าที่ได้บอลอยู่ขึ้นจ่ายหลังไป มอง มองครับไม่เข้าครับไม่เล่นนะ ช่วงนี้ก็จะส่งบอลให้กับผู้รักษาประตูมากหน่อยนะฮะกลัวน้อยใจไม่ถูกบอลนะฮะ ขึ้นมาทางกับซ้าย แทงเข้าไป ว่ายังไงครับเบอร์สิบเก้าไปได้หรือไม่ไปจ่ายออกมาทางขวา ยังมีพื้นที่ มองมีเวลาครับ โดนจิ๋มบอลออกไป เป็นลูกทุ่มครับทุ่มมาที่เบอร์เจ็ดสิบเจ็ด มุ่งหน้าขึ้นมาผาบอลมาแล้วลื่นด้วยหนึ่งสเต็ปโอ้โห ไม่หล่อแต่ลื่น ไม่มีใครมาครับหวดขึ้นมาติดทางศิษย์เก่า เป็นเบอร์สิบหรือเบอร์เจ็ดสิบฮะนะ หรือว่าจ่ายย้อนหลัง สภาพอากาศวันนี้ก็ชุ่มฉ่ำครับ มาอยู่ที่ เบอร์ยี่สิบเก้าจ่ายไปทางด้าน ยิงจังหวะนี้โอ้ เป็นประตูอีกแล้วครับผม ทางด้าน ตอนนี้ข้างสนามนะฮะของทีม ศิษย์เก่าทรัพย์สมบูรณ์ก็มีการขยับ ยิงจังหวะนี้โอ้ เป็นประตูอีกแล้วครับผม ก็ตัดสินใจนะฮะส่งเบอร์สามสิบหกลงไป และส่งทีเด็ดนะฮะตัวล้วงฮะ ตัว ตัวล้วงฮะตัวนี้ส่งเบอร์ห้าลงไปคือพี่หมู สำรวย คุณสำรวยนะฮะ โอ้โห พลาดโอกาสสัมผัสบอลจังหวะแรกไป เรียกว่าไม่เอาแล้วฮะไม่เอาสกอร์ต่อไปแล้วส่งตัวนี้ลงมาบอลยิงจังหวะนี้ ติดยังตามเก็บบอลมาได้ ยกจังหวะนี้ เออ เป็นทางด้านศิษย์เก่าครับที่ได้เล่น จัดบอลมาข้อ มาอยู่ครับคุณสำรวยฮะ เออ เป็นการสะบัดบอลครั้งที่สองครับดูครับมีโอกาสแล้วจ่ายคืนเล่นกันสองคนกับผู้รักษาประตูครับไม่เอาแล้วครับถ้าเป็นตัวนี้ลง มาลื่นโอ้ยยังเอามาได้ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ไปแล้วครับตอนนี้จังหวะแทงมาที่แดนกลางเบอร์สามสิบหกว่าไงจ่ายไปทางด้านขวาอยู่ที่คุณ ชัดชัย ว่ายังไง ตบกลับมาโดน โฉบมาไม่ได้แต่ยังเป็นได้สองไกลจังหวะนี้ชนเข้าแม่คานสะเทือนยังตามไปเล่นบอลจังหวะนี้ โอ้โห ครับผู้รักษาประตูบอกว่าพอแล้ว ตบกลับมาโดน โฉบไปได้แต่ยังเป็นได้สองไกลจังหวะนี้ชนเข้ามาคาสะเทือน ยังตามไปเล่นมองจังหวะนี้ โอ้โห ครับ ผู้รักษาประตูบอกว่าพอแล้ว ยังเหลือเตือทีเด็ดอีกตัวหนึ่งฮะเบอร์สิบเก้าฮะ กองหน้าครับ กองหน้าข้ามไม่ตายตัวนี้ สามารถไปได้หมดฮะกับฉายาพ่อปลาไหล ไม่ได้มาเป็นโชคช่วยฮะคนนี้ ทาง วี พี จ่ายบอล มาทางขวาอยู่ที่เบอร์เก้า มอง แทงเข้าไปไม่ทันแล้วครับ เบอร์สิบเก้าของทางศิษย์เก่านี่ กัปตันไหมฮะเป็นกัปตันทีมหรือเปล่า โอ้จริงแม่ ครับคุณฟาแรงครับ เอ้าโอ้ย อะไรล่ะครับ <laughs> โดนแซวไม่ได้เลยฮะ อย่าบอลพลาดไป บอลออกหลังเป็นลูกเตะขึ้นมาของผู้รักษาประตู บอลอยู่ที่เบอร์ห้าโดย วี พี ช้าไปแล้วแต่ก็ยังเอาตัวรอดออกมาได้อยู่ที่เบอร์สองมองยิงจังหวะนี้ ไล่ไปแล้วแต่ก็ยัง เอาตัวรอดออกมาได้อยู่ที่เบอร์สองมอง ยิงจังหวะนี้ ไล่กลับมา ฝาแรงครับซ่อม scoreboard ได้ด้วยครับตอนนี้ scoreboard พังครับ ไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสามเอาละครับบอลนี้ ยังมีลุ้นเนี่ย มาที่ สิบเก้า โอ้โหยังเอาตัวรอดมาได้พี่หมูสำรวย จ่ายกันมา คืนหลังครับ อยู่ที่เบอร์สิบเก้าพี่แจ็คว่ายังไง โอ้ ไม่เน้น ยกขึ้นมา โอ้ยฮะเสียงเมื่อกี้ครับ โอ้ย ถูกมา เอาจังหวะนี้ ดังการติดทาง ตะกี้จ่ายมา มองมีตัวส่งหรือเปล่าไม่มีจริงเลยมาโอ้คุณโนตอบครับบอลกระแทกปาก
ขุดดินอีกเจ็บไหม หลอกเขาขนาดนี้หลอกหมีขนาดไหน
เล่นสองคนครับระหว่างคุณสำรวยกับคุณแจ็คกี้นะฮะ โอ้โหจังหวะนี้เอาบอลลงเหนือชั้นจริงๆ จ่ายลูกนี้ โอทอปบอกพอแล้วไม่วิ่งแล้ว ยังไปได้ฮะ จ่ายมาจังหวะนี้โอ้โหผู้รักษาประตูออกมา ออกมา ออกมาเล่นเองเตะติดคุณสำรวย จ่ายจ่ายขึ้นไป มองไปที่ประตูฮะไม่มีผู้รักษาประตูก็ไม่รู้จะคืนใครฮะ
หมูเดินไปเก็บหนูเดินไปเก็บ เก็บตรงกลางไอ้
ยิงจังหวะนี้โอ้บอลมา โอ้โหเป็นทางด้านผู้รักษาประตูฮะจับบอลไม่อยู่ทำให้บอลกระดอนมาเข้าหัว ศิษย์เก่าทรัพย์สมบูรณ์ออกนำไปสี่ประตูสองคนครับระหว่างคุณสำรวยกับคุณแจ็คกี้นะฮะ โอ้โห จังหวะนี้เอาบอลลงเหนือชั้นจริงๆ ยิงจังหวะนี้โอ้ บอล มา โอ้โหเป็นทางด้านผู้รักษาประตูฮะจับบอลไม่อยู่ ทำให้บอลกระดอนมาเข้าหัว ก็ต้องมาคิดแผนกันใหม่แล้วครับตอนนี้ ยกมาทางซ้ายเอาบอลยังทันอยู่เปิดออกหลังกรรมการเป่าหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกตอนนี้สกอร์ยังอยู่ที่สี่ประตูต่อหนึ่งโดยทางด้านศิษย์เก่าออกนำ วี พี ทรัพย์สมบูรณ์ไปสี่ประตูต่อหนึ่งฮะพักชมสิ่งที่น่าสนใจข้างสนามก่อนครับ
หัวแตกแล้วมั้ง